สวัสดียามมื้อแลงค่ะ มื้อแลงมากะจังซี่ล่ะค่ะ แดดร่มลมตก เวลาขนาดนี้ 6 โมงกว่าพี่น้อง แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อ๋อ ก็เลยมาเบิ่งควายเข้าคอกยามมื้อแลงค่ะ โอ้ มื้อแลงค่ะ <laughs> ลงเล่นน้ำค่ะ ลงน้ำก่อนเด้นี่ นี่ นี่ นี่นะคะ มื้อแลงมากะจังซี่ล่ะค่ะ เขาสินอนอยู่ในสระนี่ล่ะค่ะ เนี่ย เขาจะนอนอยู่ในสระนี่นะคะ เล่นน้ำอยู่ในสระเฉย ดึกๆ ขึ้นมาก่อไฟเขา เขาก็สิลงมาผิงไฟค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ มีสระน้อยให้เขาได้เล่นน้ำ สระหน่วยนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เอารถแมคโครเพิ่นมาขุดอยู่ข้างๆ นาแม่ใหญ่นี่ล่ะ แม่ใหญ่ก็เลยจ้างเพิ่นมาขุดให้ชั่วโมงหนึ่ง เอาไว้เป็นสระให้เขาได้นอนน้ำนะคะ แล้วควายเขาก็บ่ค่อยอยากนอนเทิงเด้พี่น้อง เขาก็สินอนเล่นอยู่ในสระ เพราะว่ามันมีเหลือก เหลือกตัวเนาะ เหลือกกัดนะคะ เหลือกตัวมันคือแมงวันนี่นะคะ มันก็กัดนะคะ กัดดูดเลือดนี่นะคะ นั่นๆๆ ควายน้อย <laughs> ควายน้อย ควายน้อยนะคะ ควายน้อยนะคะ นี่ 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 ควายน้อยนะคะ ฟ้องฟอดเลยนะคะนี่ เอา ควายน้อยอยู่ใดนอบาดนี่ เอา ควายน้อยอยู่ใดนอบาดนี่ เผือก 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 เผือกนี่ก็ท้องแก่เด้นี่ แม่เผือกลูกเผือกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ลูกอยู่หั้น ลูกอยู่หั้น ควายน้อยอยู่หั้น นี่ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์สิให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง แดดร่มลมตกพี่น้องนะคะ แดดร่มลมตกอยู่ประมาณนี้ล่ะ ก็เลยยามมื้อแลงมาเขาสินอนเคาะนอนสระอยู่ในสระค่ะพี่น้อง เนี่ย สระน้อยนะคะ สระน้อย เนี่ย เขาสินอน ยุงบ่กัด เหลือกบ่กัดนะคะ ถ้าขึ้นมานี่กัดแน่นอนนะคะ เนี่ย นี่ควายน้อยนะคะ นอน <laughs> นี่ควายน้อยนะคะ นี่ควายน้อยๆ นี่เดี๋ยวเบิ่ง ออกใหม่ได้อาทิตย์นะคะนี่ เขาลอยน้ำ เขาบ่จมน้ำหรอกค่ะ เขาลอยน้ำได้นะคะ เนี่ย นะคะ คลิปนี้ลำลากันไปก่อน อย่าลืมเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า สวัสดีค่ะ